เดี๋ยวเตรียมของไปก่อนจัด perk จัดไลท์เตรียมพร้อมมาร์คก็คงเล็งพี่คนแรกดูแล้วอะ
พี่หนูก็ไม่ได้เล็กพี่คนแรกขนาดนั้นสักหน่อย
พี่รู้
<laughs>
เพราะใจพี่กับมาร์คสื่อสารกันได้ว่ามาร์คอาฆาตพี่มาก
ไม่ได้สื่อสารกับตัวเขา
บอกเลยว่าการเตรียม
แต่
perk ไปครั้งนี้มันจะเป็นการเตรียม perk ที่ก่อกวนฆาตกรอย่างยิ่ง
เอา
ทำไมทำอย่างนี้ ได้พี่ออฟต้องจำแบบนี้ใช่ไหม
เอ๊ อะไรหน้านี่แหละของพร้อมใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้
โอ๊ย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 หมดคอเลย
ล้มคนแรกนะใครล้มคนแรกนะบอกเลยนะเป็นฆาตกรรายต่อไปเลยนะเหมือนเป็นการ
ล้มนะล้ม
ต้องล้มนะบอกก่อนต้องล้มนะไม่ล้มไม่นี่นะ
คือหนูแน่ๆ
วิโมลิมาร์คเมง
โกโกโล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 โอริโกโกโล
ยอมเป็นฆาตกรเลยเหรอเนี่ยน่าจะได้อีกหลายตาดูแล้วน่าจะได้ 2-3 ตาได้อยู่ถ้าเล่นอย่างเงี้ยเล่นกันเองมันก็สนุกอยู่
ได้อยู่ไม่ได้สนุกอยู่คือไม่สนุก
ไฟฉายย่อสมองมึง มิงพี่อยู่นี่ ต้อมพี่
พี่มาเขาได้รีเจียนแน่เลย
ลีเจียนเขาเล่นลีเจียน ลีเจียน หา
อืม
สวยงามครับ skill check skill check ไปแล้วกู2ทีแล้วไปดีกว่าเอาพังพินาศมาด้วยว่ะมิงเขาเอาพังพินาศมา
ต้องกลับไปซ่อมแล้วแหละ
เอาว่ะลีเจียนผู้หญิงไร้กาด ไร้กาดมากๆอยู่นี่อยู่นี่เขาเจอพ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 ี่เจอพี่เขาเจอพี่ skill check ครับ skill check skill check skill check เอ
แล้ว ใช่ไหม โอ้้
วาย
จมูกหลอด
วาย วายโอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วคนแรกแล้วพี่โดนแล้ว พี่โดนแล้วพี่โดนคนแรกแล้วพี่โดนคนแรกพี่โดนคนแรกพี่โดนคนแรก
ไม่ล้มหรอก ไม่ล้มไม่ล้ม
มาร์คบอกมาร์คจะเอาพี่มาร์คจะเอาพี่เอ้ยเอาอีกรอบว่ะเขาเอาอีกรอบเขาเอาพี่อีกรอบ ยังไงอะยังไงยังไงอะยังไงนี่เน่ยังไงเฮ้ยไปฉายย่อตวนวาบฆาตกรตาบอด
ล้ม
ว้าย ว้ายเกือบล้ม <laughs> เฮ้ยพี่โดนคนแรกพี่โดนคนแรกเออกูล้มคนแรก <laughs> เอ้ยเอ้ยเอาหมี จังหวะมันดีเกินเอาว่ะเขาบอกอย่ายุ่งกับพี่ออฟนะอย่าเลยนะอย่าเชียวนะ อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
มาร์คพัฒนาขึ้นเยอะเลยว่ะแม่งเอ้ย skill จุกใช้ไม่ได้ผลกับเขาหรือนี่เต็มแล้วเต็มแล้วมิงพี่เต็มแล้ว
พี่มาทำไมพี่มาเขายืน อย่างนั้นนะ
เต็มแล้วหมิงพี่เต็มแล้วโอ้ยโดนอุ้มแล้วกูไปช่วยหมีไปช่วยพี่หมีไปช่วยพี่หมีเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทำไมอยู่ดีอันนี้อ่ะฟ้ามกลับมาตรงนี้ได้วะเนี่ย
เขาไปเขากลับไปเขากลับไปเขากลับไป
พี่เมย์
อุ้ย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 อะไรวะเนี่ยทำไมพี่โดนวะ มาร์คเอาพี่คนแรกเลยเห็นป่ะเขาบอกพี่บอกแล้วว่าเขาโกรธพี่จะจัดจนได้
พี่มาหนูขอโทษ
หิวหิวหิว มาอ้าวมิงไม่ทำอะไรพี่มาร์กอะ
พับไม้ใส่หน้าเขา
ขอโทษอะไรวะอยู่ดีโดนคนแรกเฉยเลยพี่ที่เขาเจาะจง skill เพกจัดๆบอกเลย skill เพกเอากุยแกะเอากุยแกะ กลัวไม้เหรอมาร์คกลัวไม้เหรอมาร์คมาร์คเรากลัวไม้เหรอเราอะ ตามพี่มาแล้วตามพี่มาแล้ว
พี่จะพามาหาหนูทำไมเนี่ย
โอ้ยตอนนั้นแล้วไม้แตกด้วย
โอ้ยทองพิราล่ะ
ไอ้ เขาเปิดก่อน เจาะจงคนแรกเลยนี่มาร์คเขาโหดขึ้นเยอะเลยเว้ย
เขาแค้นพี่ออฟหรือว่า
พี่ว่าเขาแค้นพี่แน่นอน หลุดเว้ยหลุดเว้ยหลุดเว้ยยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ
พี่หมีทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ว้าวจังหวะนี้ว้าวล้มสองรอบแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่ออฟขอเครื่องนี้ก่อน
ไม่เป็นไรเขาอุ้มพี่แล้ว
เฟสสองแล้วเหรอเราอะ
โอ้ยยิ่งกว่าเป็นสองอีก
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ถ้าบล็อกได้บล็อกได้นะเนี่ย โอ้ยฉันตายแล้ว เอายัง มิงทำไมมิงแอบในตู้อ่ะ
เขามาไงพี่มาร์คเขามา อุ๊ยเขาง้างเขาง้าง
เขาจะเอาพี่ให้ตายให้ได้เลยวะ เฮ้ยหาย หายเว้ย หายเว้ยเฮ้ยมาร์คเอากูจริงๆนะเนี่ยเอากูอย่างเดียวเลย
ระเบิดหลังซ่อมนะเนี่ย
ปิวปิวแตบตาดิแตบตาดิ กลัวไหมกลัวไหมเหรอเราอ้ายเวรชิบหาย เอ้ยยังไงล่ะยังไงยังไงแตบตานะแตบตาเออแตบตานะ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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะเออยังไงล่ะยังไง มันยังไงล่ะมาร์คมันยังไงล่ะมาร์คมันยังไงล่ะมันยังไงล่ะสู มันยังไงล่ะสู สู สู สูวิ่งไวจังวะสูสูไวจังวะสู สูมันไวเกินไปแล้วสู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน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 ยังไงล่ะยังไงล่ะฮะมันยังไงเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้มันยังไงล่ะจังหวะนี้มันยังไงฮะมาร์คฮะฮะมันยังไงฮะฮะจังหวะนี้มันยังไงมาร์คมาตรงนี้มีไม้ปะวะตรงนี้ไม้มีปะวะมีไม้ให้เล่น
มี พังมีพังพินาศอ่ะ
เฮ้ยเขาอยู่พี่เขาอยู่พี่
เฮ้ยทำไมโจ๊กเก่งจังอ่ะ
เอ้ยยังไงล่ะ เฮ้ยเขารู้วิธีการเล่น <laughs> เขารู้ เข้าตู้ไปแล้ว อ้าวเห็นกูวิ่งอีก <laughs> เวแล้วเวแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย ไอ้นี่แน่หนึ่งทีหนึ่งทีขอหนึ่งทีขอหนึ่งทีมาขอหนึ่งทีบังอาจบังอาจ
ไม่นะ ขอแล้ว
บังอาจนักนะบังอาจอาจบังอาจบัง อาจบังเหรออาจบังเหรอเราอะยังไงบังอาจเอาคนแรกเหรอฮะเฮ้ยยังไงล่ะ แอบเนียนๆจะไว้ใจได้กา
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้แม่แล้วกูโดน โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ แล้วดูพลาดโคตรง่ายเลยจังหวะ พลาดโคตรง่ายเลย พี่โดนไล่ทั้งเกมเลย
ไม่นะ เขาลอง
พี่โดนไล่ทั้งเกมเลยแล้วไม่มีใครปั่นเครื่องเลยเครื่องสุดท้าย
ปั่นไปแล้วไง
โอ้โห โดนคนแรกเลย โดนคนแรกเลย